สวัสดีค่ะ เพจปรับปราหน้าเป๊ะนะคะ กลับมาเจอกับเพชรชี่วันนี้นะคะ วันพุธแล้วนะคะ วันพุธที่ 22 เมษายนนะคะ วันนี้นะคะเพชรชี่ก็จะแวะมาขอกำลังใจเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยพี่เพชรชี่ก็จะขึ้นเขียงแล้วนะคะทำจมูกใหม่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ กับวานิสาคลินิกนะคะ แล้วก็อยากจะได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็ผ่านไปด้วยดีได้จมูกที่เลอค่ากลับมานะคะ แล้วก็ผู้โชคดี 10 ท่านที่ผ่านโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ 5 ท่านแรกเจอพี่เพชรที่วานิสาคลินิกแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะทำสวยแล้วก็พักฟื้นนะคะ ประมาณ 7 วันก็วันนี้อยากจะเอาเรื่องราวดีๆ มาแจกมาแถมให้กับแฟนคลับของดิฉันนะคะ อยู่ตรงหน้าดิฉันแล้วนะคะ หลังจากกลับมาจากสงกรานต์นะคะดำปิดดำปีกันเลยนะคะ ก็ได้สบู่ฟอกตัวนะคะ ย้ำนะคะ มันคือสบู่ฟอกตัวนะคะ ย้ำนะคะ มันเอาไว้ฟอกผิวกายของเรานะคะ อย่าเผลอไปใช้ที่หน้านะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ เป็นสบู่ที่ได้สกัดมาจากผลไม้ ไม่ใช่ผลไม้เขาเรียกว่าอะไรอะพืชธรรมชาติจากประเทศพม่า นั่นก็คือต้นธนาคารนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ สาวพม่าที่ว่าขาวที่ว่าเลิศแล้วนะคะ ต้องหลบให้กับผู้หญิงไทยนะคะ เพราะว่าธนาคารได้กลับมาแจ้งเกิดแล้วในวงการนะคะ นี่ก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ธนาคารซอฟนะคะ เป็นสบู่ที่ดังที่สุดในโคราชนะคะ อยากจะบอกว่าที่โคราชดังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่เซฟวันที่เดอะมอลล์ที่ตลาดนัดแม่ค้าแม่ขายทั่วโคราชเลยนะคะ รู้จักสบู่ตัวนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่เพชรชี่พร้อมแล้วที่จะเอาสบู่ตัวนี้มาแนะนำกับคนในโลกของ Socialcam ธนาคารนะคะ คือต้นไม้ที่เก๋มากๆ ที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นเนียนขึ้น เทียบเท่ากับสาวพม่า แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมสาวพม่าถึงมีผิวที่เลิศ เพราะว่าสาวพม่าใช้สบู่ตัวนี้นะคะ ธนาคารซอฟนะคะ ก็ละแค่ 80 บาทเองนะคะ แล้วก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้ววันนี้นะคะ ใครอยากเป็นแม่ค้า ใครอยากร่ำรวย ใครอยากมีสบู่ดีๆ เอาไว้ไปขายให้กับคนที่เราต้องการที่จะเซลล์ให้เขารับรองได้ว่าธนาคารคืออีกหนึ่งตัวเลือกของเพื่อนๆนะคะ ราคาแค่ 80 บาทไม่แพงนะคะ ถูกแต่ดี ถูกแต่มีคุณภาพก็เกิดขึ้นได้ใน Socialcam ของเพชรชี่นะคะ เพชรชี่ลองใช้มาดูแล้วนะคะ รู้สึกว่า มันช่วยขจัดเรื่องของกลิ่นเหงื่อ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดสังเกตได้จากน้ำเนี่ยนะคะ จะดำมากตอนที่เรา แต่ขอแนะนำนะคะว่าอาบกับน้ำอุ่นจะเลิศที่สุด แล้วก็จะดูเลอค่า แล้วก็จะดูเก๋ที่สุดนะคะ ธนาคารนะคะก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะว่าสรรพคุณของมันมีอะไรบ้างนะคะ 1 แน่นอนนะคะ ช่วยชะลอความแก่ของผิวนั่นก็คือทำให้เราดูสาวขึ้น 2 นะคะ ช่วยชะลอเกี่ยวกับเรื่องการลดรอยสิวบนผิวของเรานะคะ 3 ช่วยลดฝ้ากระรอยด่างดำนะคะ แล้วก็ผดผื่นที่มันเกิดทำให้เราคันนะคะ 4 ช่วยระงับกลิ่นกายได้เป็นอย่างดีนะคะ 5 นะคะ ช่วยป้องกันรังสี UV จากแสงแดด และ 6 ช่วยลดความมันบนผิวหนัง ผิวนุ่มชุ่มชื่น มีน้ำมีนวล เห็นไหมคะว่ากล่องแค่นี้ราคาแค่ 80 บาท แต่สรรพคุณแน่นฟอทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะถ้ามองหาสบู่ฟอกตัวดีๆ สบู่ฟอกตัวที่เลิศที่สุดวันนี้นะคะ ต้องยกให้กับสบู่ธนาคารนะคะจำชื่อนี้ไว้ให้ขึ้นใจนะคะ ธนาคารอีกหน่อยจะดังมากๆในโลกของ คนที่ชอบในการฟอกตัวให้ผิวตัวเองดูดีขึ้นค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ธนาคารใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อไปได้ที่ไลน์ด้านบนคลิปเลยนะคะพี่โพสจะทิ้งเอาไว้นะคะกับน้องเตย่านะคะ เตย่าเป็นน้องคนหนึ่งที่สวยแล้วก็เลอค่ามากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าน้องเตย่าขายสบู่เนี่ยนะคะ เดือนหนึ่งได้เป็นแสนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแทนจำหน่ายคนไหนที่อยากจะรับไปขายติดต่อได้เลย หรือใครที่ต้องการจะสั่งซื้อนะคะ ก็ add ไลน์ไปได้เลยที่น้องเตย่าบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่เพชรชี่นะคะ ถ้าซื้อ 10 ก้อนขึ้นไปเตย่าลดให้นะคะ โอเคค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเอามาฝากกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปชวนชิมคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟอกตัว เฮ้ย ไม่ได้สิ 10 รางวัลต้องแจก เพราะว่าใช้ดีใช้เลิศไม่บอกต่อไม่แจกไม่ได้นะคะ ใครอยากได้สบู่นะคะ 10 รางวัลนะคะ คอมเมนต์ repost คลิปนี้นะคะ และบอกเหตุผลเข้ามาว่าทำไมถึงอยากใช้สบู่สมุนไพรจากต้นธนาคารจากประเทศพม่านะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ repost คลิปนี้เข้ามานะคะ เดี๋ยวพี่เพชรจะมาแจกรางวัลวันที่ 1 พฤษภาคม หลังจากที่พี่เพชรจมูกหายยุบหายบวมแล้วเดี๋ยวจะมาแจกนะคะ 10 รางวัลนะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้กันเข้ามานะคะ ฝากไปด้วยนะคะ ธนาคารซอฟจากพม่าค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย